ขออัญเชิญเทพเจ้าทั้งหลายในจักรวาล โดยรอบมาประชุมกันณสถานที่นี้ จงฟังซึ่งพระสัทธรรม อันชี้ทางสวรรค์และนิพพาน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นเจ้าแห่งมุนี ขอเชิญเหล่าเทพเจ้าซึ่งสถิตอยู่ในสวรรค์ ชั้นกามาภพรูปภพภูมิเทวดาก็ดี ซึ่งสิงสถิตอยู่ในวิมานหรือยอดเขาและหุบผาในอากาศ ในเกาะก็ดีในแว่นแคว้นในบ้านในต้นพฤกษาป่าชัด ในเรือนก็ดี ในไร่นา เทพเจ้าทั้งหลายสถิตตามภาคพื้นดินรวมทั้งยักษ์คนธรรพ์ และพญานาคซึ่งสถิตอยู่ในน้ำบนบก และที่อันไม่ราบเรียบ ซึ่งอยู่ในที่ใกล้เคียงจงมาประชุมพร้อมกันณที่นี้ คำใดเป็นคำของพระมุนีผู้ประเสริฐ ท่านสาธุชนทั้งหลายจงสดับ คำของข้าพเจ้านั้นดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย การนี้เป็นการ ฟังธรรม สมันตาจักวาเลสุอัตราคาชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชาสาสุนันตุสัคขโมคทัง สักเคกาเมจารุเปกิลิสิกรตเต จันตริเควิมาเน ติเประเทจคาเมตรุวนาคาเน เคหาวาทุมิเคเต ภุมาจยันตุเทวาชราตราวิสเม ยากคันทพนาคา เตทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง สาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนการโรยัมปทันตา ธัมมัสสวนการโรยัมปทันตา ธัมมัสสวนการโร ยัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
พุทธัง
สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณัง คัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมัง
สรณัง
คัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สัมพุท
เท อัฏฐวิสัญจะทวาตสัญจะสหัสสเก ปัญจสัตตสหัสสานินามามิสิราสา อาหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเล นะนามามิหังนามการานุภาเวนะหันตวาสัพเพ อุปัตตเว อเนกา อันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตสัมพุทเท จะปัญญาสัญจะจตุเวสติสหัสสเก ปัญจสัตตสหัสสานินามามิสิลาสา อหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเล นะนามามิหังนามการานุภาเว
นะหันตวาสัพเพ อุปัทเว อเนกา อันตรายาปิวินา
สัน
ตุอาเสสโตสัมพุทเธ
นะโว
ตระสเต อัตตจตาริสสหัส
สเก วี
สติสตสหัสสานินามามิ
ศิลสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอา
ทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพ อุปันทเว อเนกา อันตรายาปิวินาสันตุอาเส
สัตโต
อเสวนา
จะปารานังปันติตานันจะเส
วนา
ปุชาจะปุชนิยานัง
เอตัมมังคลมุตตมังปฏิโรป
เต
สวาโสจะบุเพจะกตบุญญาตาอัตตสัมมาปณิเตจะเอตัมมัง
กรโมตมัง
ภาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิ
กิโต
สุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคารมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังพุทธทาราสสังฆโหอนาคุราชกัมมันตาเหตัมมัง
กรโมตมัง
อานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังฆโห
อนวาชานิ
กัมมานิเอตัมมังคลมุต
ตมัง
อารติวิรติปาปามาชปานา
จะสัญ
ยโมอัมปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคารมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญุตากาเรนะธัมมาสวนัง
เอตัมมัง
คารมุตตมังขันติจะโสวจาสตาสมนานันจะทัสนังกาเรนะธัมมาสากาชาเอตัมมังคารมุ ตมังตป จะพระมจริยันจะอริยสัจจานาทัสนังเนพานาสาจิกิริยา
จะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธาสโรกธรรมเมหิจิตตังยา
สนกรรมปฏิอโศกังวิราชังเขมังเอตัมมังคลมุต
ตมัง
เอตานิสานิกาตวานาสัพพะธรรมปราชิกาสัพพะทโสทิงคาชันติตัน
เตสังมังคลมุตตมันเต
ยังกินจิเวตังอิทวาหุรังวาสาเคสุวา
ยัง
รัตนังปณิตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอ
เต
นะสัจเจนะสุวัติโหตุกยังวิรา อมตังปณิตังยถาชกาสากยมุนี
สมา
หิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัม
ปิธรรม
เมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจ
เจนะ
สุวัติโหตุยามพุทธเสโทปริวันนเยสุเจงสมาธิมานันตริกันยมาหุสมาธินาเตนะสมนเวชติธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจ
เจนะ
สุวัติโหตุ
เย
ปุคราอัตสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทาคินยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาปลานิ
ธรรม
ปิสังเครัตนังปณิตัง
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุ
ปโยตามนัสาทันเหกนิกามิโนโคตมสาสนามิเตปฏิปตาอมตังวิไคหรัต
ธา
มุทานิพุติงปุญชมานาอิธรรมปิสัง
เค
รัตนังปณิตังเอเตนะสัจ
เจ นะ
สุวัติโหตุขีนังปุราณังนวังนา
ติสัมภวัง
วิราตจิตตายติเกภวาสมิงเตขีนพีชาอภิรุณดิฉันทานิพันติทีรายทายัมปฏิ อิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจ
เจนะ
สุวัติโห
ตุ
กรณียมาต
กุสเล
นะยันตังสันตังปะทัง
อภิสเมจะสะโก
อุโชจะสุโชจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานิสันโตสโกจะสุภโลจะอัปปกิจโจจะสัลลหุกโวติสันเทนทริโยจะนิปโกจะอัปปะคาโภกุเรสุอนันุคิโตนะจะโคทังสมาจเรกินจิเยนะเวนโยปะเรอุปวัฏยงสุขิโน
วา
เขมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวัน
ตุสุขิตาตาเย
เกจิปานปุตตาติตสาวาทาวราวาอนวเสสาติคาวาเยมหันตาวา
มาชิมา
ลาสกาอนุกทุราทิทาวาเยจาทิ
ทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเร
ภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตา
ภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกาตจินังกินจิพยาโรสนาปฏิกสัญญานัญญมัญญาสทุกขเมชยมาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเขเอวัมปิสัมภพุเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณัง ตังอโทจติริยันจะสัมภาทังอเวรังอสปตังเตทันจลังนิสินโนวา
สยาโนวายาวตาสวิกตเมโทเอตังสติงอธิไทยพรัมมเมตังวิหารังอิตมาหุเตทินจานุปคัมมสีรวาทาสเนนะ
สัมปันโนกาเมสุวิเนยเกทะ
นาหิชาตุกาปเส ยัง
ปุณเร
ติ
ติ
ปมาโน
โนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิเลงสปานิอหิเวสิกาสตปติอุณนานาภิสรภูโมสิกากตาเมรักขากตาเมปริตตาปฏิกมันตุพุทธานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง
อุเทจยาน
จากขุมาเอกราชาหริสวรรณโนทวีปภาโสตังตังนามาสามิหริสวรรณังปทเวปภาสังตยาชกุตตาวิหเรมุทิวสังเยพระมนาเวสกุสาพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิโมตตานังนะโมวิโมติยาอิมังโสปริตตังกัตตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจากขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทเวปภาโสตังตังนามาสามิหริสวรรณังปทเวปภาสังตยาชกุตตาวิหเรมุรติงเยพระมนาเวสกุสาพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิโมตตานังนะโมวิโมติยาอิมังโสปริตตังกตวาโมโรวาสมกาปหิติ
ทุกขาปตาจเนทุกขา
พยาปตาจเนพยาโสกปตาจเนโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีรังรักขันตุสัมปทาภาวนาภิรตาโหนตุคาชันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาภรปตาเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเต นะรักขังพันธามิสัพพโส
อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิ
ชาจรณสัมปันโนสุขโต โรกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรม
สาร
ทิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโต
ภะคะวตาธัมโม
สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก
โอปะนะยิโก
ปัจจตังเวทิตาโพเวนโยหิติสุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวก
สังโฆสามีจิปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยะติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลา
เอสะภะคะวะโต
สาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโย
ทักขินยโย
อัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโล
กัสสติ
อาหุงส
หัสสมภิเนมิตาสาวุทันตังครีเม
รังอุทิตโกลสเสธมารังทานา
ทิตาม
วิธินาชิตวามุนินโททันเต
ชะสา
ภวตุเตชยมังครานิมาลาติเรกมภิโย
จิตาสา
ภราติงโครัมปนาระวะกมากมทัต
ตยาขัง
ขันติสุตันตวิธินาชิตวามุนินโท
ทันเตชะสาภวตุเตชยมังครานินาลา
กิเรงคาชวรังอติมาทภูตังทาวากิจากมสนีวสุธาลุนัน
ตัง
เมตัมบุเสกวิธิ
นาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอกิตาคาคมติหัตตสุทาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาระวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตถวานากัตถมุทรังอิทคาภินิยาชินชายทุทวชนะชนะกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชกังวิพุทังมหิทิงปุตเตนะเทระภุชเกนะสัมมาปยันโตอิทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหทิทิภุชเคนะสุทัตถหัตถังพระมังวิสุทธิจุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคมยนโรสปัญโย
มหาการุณิโก
นาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเรสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันรังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเก
สัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทันติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตถวานรพันตเท ป ทาขิเน